สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนกลับมาพบกันกับนิงอีกแล้วนะคะ ในช่อง Isaan In America ค่ะมื้อนี้ค่ะนิงมานั่งกินข้าวอยู่สวนสาธารณะเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกัน อันออกมาเฮ็ดธุระหลายหม่องอะนะก็เลยห่อข้าวมานำเสียบสิไปกินร้านอาหารก็มีความรู้สึกว่าอยากกินอาหารบ้านเฮาอะนะก็เลย ก็เลยอันห่อข้าวมากิน ปลาอีฮื้อทอดค่ะปลาหมึกทอดนะคะปลาหมึกแห้งทอดแล้วก็มีผักกับแจ่วค่ะแจ่วบองมาเด้อมากินข้าวนำกันเอ้า แจ่วบองของครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะปลาหมึกแห้งก็ของครัวไทยๆและไทยทูยูนะคะ ข้อมูลการติดต่อสำหรับพี่น้องที่สนใจสามารถสั่งได้นะคะเดี๋ยวหนิงโพสต์ไว้ใต้คลิปนะคะ เอามาพี่น้องมา ไปตาแซ่บบ่ไข่ต้มพูดแล้ว มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกันค่ะ อุ้ยลืม น้ำพริกแกงไตปลาแห้งก็มีค่ะ พี่น้องที่อยู่ต่างประเทศหรือในประเทศก็สั่งได้นะคะส่งทั่วไทยส่งทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อมามามากินข้าวนำกัน ปลาอีฮื้อเนี่ย ภาษาอีสานเอิ้นว่าปลาอีฮื้อคนไทยเอิ้นว่าปลาหมึกเนาะ แจ่วบอง อืมจ้ะ คันสิไปกินอาหารร้านอาหาร ก็คืออยากแนวกินบ้านเจ้าของก็เลยต้องห่อข้าวมานำ มันมีหยังดอก อย่าว่าจังซั่นจังซี้เนาะ แจ่วบอง คุยเอา อืมแบบ มันสิมีเสียงรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันเด้อพี่น้องเด้อ หิวแล้วก็เลยอ้าวจอดสวนนี่ล่ะ อากาศดีดีมื้อนี้ มันสิบ่คิดฮอดบ่เฮ็ดคลิปก็คิดฮอดแม่งดอก แกงไตปลาแห้ง อืมเกลือหน่อยนี่แก มา มากินไข่ต้มนำกัน ไข่ต้มกับแจ่วบองนี่ล่ะ สุดยอดแล้ว สิไปอยู่ไสก็กิน แนวกินบ้านเจ้าของก็แซ่บ เดี๋ยวไปนี่เห็นภูเขาค่ะเนี่ยมันไกลภูเขา ออกมาซื้อของ ออกมาส่งคืนของ เดี๋ยวนี่กะ ต้องไปเลี้ยงแมวต่อ เลี้ยงแมวอยู่บ้านย่าโอจิน ย่าโอจินบ่อยู่เรือน นี่ตอนน้อยๆตัวเดียวอิ่มแล้วสมัยเป็นเด็กน้อย ข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง อืมแซ่บ ไข่ต้ม แจ่วบองแซ่บแซ่บ บ่เค็มเลยพอดีเลย พี่น้องที่อยู่อเมริกาที่ส่งข้อความมาถามหนิงเด้อ แอดไลน์ไปถามเพิ่นเลยเด้อค่ะ อืม เพิ่นมีตัวแทนขายในอเมริกา ต้องเสียเงินส่งมาจากเมืองไทยเด้อ แกงใส่ปลาคั่วแห้ง กินกับบักเขือเข้ากันคักแซ่บ บักเขือมีแต่หน่วยแก่ๆ <laughs> อืมแซ่บเด้อ กินข้าวป่า อากาศดีค่ะมื้อนี้ ลมเย็นเส่อยๆ แซ่บ อยู่ไสก็กินแจ่วกินปลาแดกกินน้ำพริกคือเก่า แซ่บ รถก็แล่นไปแล่นมา คนเหลียวเบิ่งก็มีค่ะ เพราะว่า ถามว่าสนใจบ่ บ่ เสย อืม ข้าว เหลือคำหนึ่ง หนึ่งมากก็กินเที่ยวเดียวค่ะพี่น้อง แค่รสจิ้มปลาแดก รอไปหนึ่งมื้อ เหลือกาแฟเย็นได้บ่ที่นี่ต้องไปซื้อกาแฟเย็นกิน มากินกาแฟเย็น ปลาหมึกอันนี้ทอดครึ่งเดียวเลยอีกครึ่งนึง สองขีดสองร้อยห้าสิบบาท จะหลายหลาย แบบ ไปอยู่ไสว่าแต่กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องอยู่ได้เบิดละ โลกนี้ แล้วไปเฮ็ดตัวให้มันยาก <laughs> เฮ็ดตัวง่ายๆอยู่ได้เบิด อยู่นำไผก็ได้ มีแต่คนฮักนำ บ่เรื่องมาก อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง กินแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้กินข้าวป่านำกันตำแจ่วบอง ปลาหมึกทอดเด้อค่ะข้าวเหนียวแซ่บๆไปนำกันเด้อค่ะเด้ออยู่ดีมีแฮงทุกคนพ้อกันกับหนิงคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สิเก็บของนะคะ เก็บของแล้วก็ ไปต่อค่ะพี่น้อง มีสถานีต่อไปอีกหลายสถานีค่ะเฮาอยู่ ไปพี่น้องไปเดี๋ยวนี้ต้องเอานี้ไปทิ้งขยะนำ ไปไปไปนำกัน